สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำมืดตื่นนะครับ ขั้นแรก ไปเกาะเนินเขาต่ำนะครับ
อยู่ปไหนตัวโตอะมสอง
เดินตามผมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ
เป็นหยัง
นี่ครับ โอ้ตกน้ำ
คนที่ตี
เข้ามาตรงนี้ครับซื้อไปเลยครับ
แล้วมสองก็ว่าหามน้อง อยู่มไหนเนี่ย
พอซื้อเสร็จให้เราไป
แสดงว่าหนีดูอยู่ปไหน
เกาะบอสครับ แล้วเสกตรงนี้ได้เลยนะครับ
ฮะ
ผมแนะนำให้ตีคนเดียวครับ
ปห้าตีปสี่
มันจะ drop มันจะมีโอกาส drop เยอะครับ
แล้วบริขี่มอไซค์มาหันสามคนน่ะยกมือดู
ส่วน วิธีทำผลแสงตื่นนะครับ
ตีเขา
ไปเกาะนี้ครับ มาตรงนี้นะครับ เดินมาเรื่อยๆครับ
เห็นบักเสือเสือออกมาหนีกันดูมาหนีกันดู
นี่นะครับ วิธี ซื้อปุ๊บแล้วก็ให้เรา ไปเกาะนี่นะครับคำว่า ทำแสงตื่นนะครับ อันนี้ก็ตีคนเดียวแล้วมีโอกาส drop เยอะเหมือนกันครับ ใส่ตรงนี้เลยครับ ถ้าซื้อมาแล้วนะครับ
ตีผู้หญิง
ใครอยากให้สอนอะไรเม้นมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เฝ้าเฝ้า